สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาติววิชาภาษาไทยนะครับเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีเนาะก่อนอื่นเลยนะครับขอให้ทุกคนก็ช่วยหยิบสมุดจดนะครับช่วยกันจดเพราะว่าหลายๆเรื่องที่ Puri พูดไปมันออกข้อสอบฉะนั้นแล้วอ่ะบางอย่างมันไม่ได้อยู่ในเนื้อหาหรือว่าอยู่ในการเนื้อหาในการเรียนก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคน ช่วยกันจดก่อน stop คลิป Puri ก่อนแล้วเอาหยิบสมุดขึ้นมาจดนะครับย้ำว่าจดเพราะเนื้อหาที่พูดมันเยอะมากนะครับเอาเลย มหาเวสสันดรชาดกนะครับเป็นชาติที่เป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ในทศชาติชาดกนะครับทศชาติชาดกมีทั้งหมด10ชาติทศะแปลว่า10 10ชาตินะครับมี10ชาติของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายคือมหาเวสสันดรชาดกซึ่งมหาเวสสันดรชาดกนะครับประกอบไปด้วย 1,000 พระคาถานะครับ 1,000 พระคาถาและแต่ละพระคาถาก็มาแบ่งแยกย่อยมาเป็นทั้งหมด13กันนะครับแบ่งมาเป็น13กันตั้งแต่การทศพรถึงการนครกันนะครับ Puri ขอให้ทุกคนแคปหน้าจอนะครับแล้วก็จำด้วยว่าแต่ละกันชื่ออะไรไม่ต้องจำให้หมดครับแต่พยายามจำให้ได้อีกสิ่งสำคัญหนึ่งกรุณาไปเปิดหนังสือเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่หน้าที่9นะฮะไปจำว่าใครแต่ง นะครับใครแต่งกันอะไรบ้าง อย่างน้อยก็จำของกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะฮะแล้วก็ไปจำของ เจ้าพระยาพระคลังหนให้ได้ละกันว่าท่านแต่งบทไหนนะครับเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยก็แต่งบทอะไรท่านก็จะแต่งบทที่9นะฮะกันที่9คือกันมัทรีนะครับแล้วก็กันกุมารนี่ทั้ง2บทนะ2กันนี้ท่านเป็นคนแต่งแต่กันอื่นอาจจะมีกรมพระมานุชิตมีกันที่4อะไรเงี้ยเราต้องไปศึกษาเอาเองนะครับไปจดเอาเองเนาะโอเคลำดับความสำคัญนะครับ มหาเวสสันดรชาดกการทศพรการทศพรทศแปลว่า10แล้วก็พรทั้ง10ประการที่ทำไมพระนางผุสดีได้ขอกับพระอินทร์แต่ก่อนพระนางผุสดีเป็นชายาของพระอินทร์บนสวรรค์ นะครับแต่เมื่อหมดบุญก็ต้องมาจุติเป็นแม่ของใครแม่ของพระเวสสันดร ท่านก็เลยขอพรจากพระอินทร์10ประการนะครับการต่อไปเป็นการหิมพานต์คือการอะไรการที่พระเวสสันดรด้านไปบริจาคครับบริจาคอะไรไม่บริจาคบริจาคช้างปัจจยนาคช้างปัจจยนาคเป็นช้างคู่บุญบารมีของเมืองนะฮะถ้าอยู่แล้วบ้านเมืองจะสงบร่มเย็นร่ำรวยจะครบทุกอย่างเลยแต่พอไปอยู่ปุ๊บเนี่ยชาวเมืองสีพีก็ไม่พอใจฮะทำไมพระเวสสันดรทำไมถึง ไปให้ช้างปัจจยนาคง่ายๆอย่างนี้ล่ะโกรธพระเวสสันดรมากครับเลยทำไมขับไล่พระเวสสันดรไล่ไปไหนไม่ไปไล่ไปเขาวงกตครับ ต่อไปกันทานกันการทานกันทำไมพูดถึงพระเวสสันดรทำไมบำเพ็ญเพียรโดยการบริจาคสัตตสดกมหาทาน สัตตมสดกมหาทานเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปลองเรียนรู้กัน ต่อไปการวรรณประเวศวรรณะแปลว่าป่าฮะอ้าววรรณประเวศก็คงต้องเดินป่าใช่ไหมจริงด้วยสี่กษัตริย์ทำไมเดินดงเข้าสู่เขาวงกตเลย ต่อไปครับการชูชกการชูชกจะพูดมีตัวละครอยู่2คนดังๆชูชกกับนางอมิตดา อมิตดานะฮะเป็นภรรยาชูชก อมิตดานะครับ อยากได้ลูกของพระเวสสันดรคือใครคือกันหากับชาลี มาเป็นลูกมาเป็นทาสนะฮะมาเป็นทาส นะเอามารับใช้ใครรับใช้ตัวเองเพราะว่าปกตินางอมิตดาเนี่ยรับใช้ชูชกมาทุกวันเลยนะฮะแต่พอรู้สึกอยู่ไปอยู่มาเหมือนอาจจะโดนคนนินทามั้งสุดท้ายนะอมิตดาเลยบอกให้ชูชกอ่ะไปหาพระเวสสันดรเพื่อขอลูกคือกันหาชาลีให้หน่อยนะครับต่อไปกันจุลพลจุลแปลว่าอะไรเล็กใช่ไหมพลก็คือป่าเล็กนะครับพูดถึงพรานเจตบุตรถูกหลอกถูกใครหลอกถูกชูชกหลอกแต่กันมหาพลป่าใหญ่ ให้ถูกหลอกฤาษีอาจุตะฤาษี ถูกหลอกถูกใครหลอกถูกชูชกหลอกเอาใหม่นะจุล ชูชก มหาก็เป็นอจุตะเห็นไหมลองไปจำกันดูนะฮะลองหาทริคกันจำดูอาจจะออกข้อสอบนะครับต่อไปกันกุมารกันกุมารเนี่ยก็พูดถึงกุมารก็พูดถึงเด็กใช่ไหมแสดงว่าทำไมท่านก็เป็นช่วงที่ท่านกำลังบริจาคทานแก่สอง บริจาคทานให้กับสองกุมารเนี้ยให้กับ ท่านชูชกเจ้าชูชกเนี่ยนะต่อไปกันมัทรีเป็นกันที่ม.5 เรียนจำไปเลยก็คือพูดถึงพระนางมัทรีก็หมดอะไรตายอยากอะไรฮะ ก็หาลูกว่าลูกหายไปไหนลูกหายไปไหนลูกฉันอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะต่อไปกันสักกบับสักกบับนี่มาจากคำว่าสักกะเทวราชไงฮะสักกะแปลว่าอะไรท้าวองค์พระอินทร์คือองค์พระอินทร์นะพระอินทร์ก็แปลงกายมาเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัทรีสุดท้ายแล้วพระเวสสันดรก็ให้นางมัทรีไปแต่ยังไงก็ ทางพระอินทร์เนี่ยก็ถวายคืนแล้วก็ยังมอบพรให้กับพระเวสสันดรอีกนะครับ ต่อไปกันมหาราชกันมหาราชเนี่ยก็คือไงชูชกครับ ชูชกเนี่ยเดินหลงผิดทางเพราะว่าเทวดาไปดลใจนะครับไปให้สองกุมารเนี่ยเข้าไปยังเมืองที่ปู่กับย่าซึ่งเป็นใครปู่กับย่าเป็นพ่อกับแม่พระเวสสันดรอยู่ใช่ไหมครับ ต่อไป ฉักกษัตริย์นะฮะฉักกษัตริย์นี่มีทั้งหมด6คนเห็นไหมฉักกะ6มันแปลว่า6นะฮะทำไมเจอหน้ากันก็เป็นลมสลบสลายวิสัญญีภาพไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อได้พบกันก็สลบกันไปชากษัตริย์มีใครบ้าง6กษัตริย์เนี่ยเดี๋ยวลองไปจำมานะคนแรกก็จะมีพ่อพระเวสสันดรพระเจ้ากรุงสัญชัยอะฮะพระนางผุสดีนะครับมีพระเวสสันดรพระนางมัทรีกันหากับชาลีอ่ะ6คนพอดีเป๊ะเลยนะฮะไปจำมานะฮะพระเจ้ากรุงสัญชัยอะไรก็จำมาแล้วกันอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้จำคือนี่ฮะฝนบกขรพัด ฝนบกขรพัดนี่เป็นฝนพิเศษมากวิเศษสุดๆนะฮะเม็ดฝนเป็นสีแดงเม็ดสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นฝนที่ถ้าใครต้องการปรารถนาให้ตกลงตัวก็จะตกถ้าไม่ปรารถนาให้ตกใส่ตัวเองก็ไม่ตกเหมือนกันถ้าใครจะให้ตกก็ตกคนไหนไม่ตกก็ไม่ตกนั่นแหละประมาณนั้นต่อไปการนครกันการสุดท้ายเป็นการ DN กันที่13นะครับเป็นการที่พูดถึง6กษัตริย์ก็ทำการยกพลกลับเข้าสู่เมืองสุดท้ายแล้วพระเวสสันดรก็ปกครองเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนะครับ ผู้แต่งเรื่องนี้นะฮะในการย้ำนะว่าเป็นการมัทรีนะการมัทรีเป็นการที่9เนี่ยคนแต่งนะคือ เจ้าพระยาพระคลังหนเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับท่านเป็นกวีที่ดังมากแต่ตอนต้นรัตนโกสินทร์ท่านบูมมากในสมัยรัชกาลที่1นะฮะท่านเป็นคนตั้งแต่ยุคกรุงเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับท่านก็มีความรู้ความสามารถท่านแต่งหลายๆเรื่องเลยที่พอรู้จักกันก็จะมีพวกสามก๊กราชาธิราชนะครับลองไปเสิร์ชไปหากันดูได้ถ้าใครสนใจนะครับมาพูดถึงการแต่งบ้างแล้วกันรูปแบบการแต่งการเป็นการแต่งแบบร่ายยาว ร่ายยาวคือการไม่กำหนดนะฮะไม่กำหนดจำนวนคำในวรรค2คือ สัมผัสคำสุดท้ายของวรรคหน้าสัมผัสกับคำใดก็ได้ที่ไม่ใช่คำสุดท้ายในวรรคต่อไปนะฮะ คำใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องคำสุดท้ายเนี่ยสัมผัสได้หมดเลยสัมผัสได้หมดเลยเนี่ยสัมผัสได้หมดเลยเนี่ยไปสัมผัสคำนี้คำนี้คำนี้คำไหนก็ได้นะฮะ นิยมนี่นิยมจบด้วยคำว่าแล้วแลนั้นแลนี้เถิดชะนี้ฉะนั้นนะมันจะเป็นคำจบแล้วแลนี้แลนั้นแออะไรเงี้ยลองไปหาดูนะลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูอ่ะพระนางมัทรีเป็นใครพระนางมัทรีเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์นะฮะกรุงมัทราชอภิเษกสมรสกับพระเวสสันดรนะครับมีลูกด้วยกัน2คนนะฮะคือชาลีกับกันหาคำถามไม่ถามหรอกอ่ะตอบเลยเฉลยเลยชาลีนะครับเป็นผู้ชายกันหาเป็นผู้หญิง อ่ะจำให้ได้จำให้ขึ้นใจนะครับอ่ะ ต่อไปพระนางมัทรีที่เป็นหญิงในอุดมคติตามแนวคิดทางพุทธศาสนา อ่ะดูอย่างแรกเลยพระนางมัทรีมีกับชาลีกับกันหาอย่างไรบ้างหนึ่งเลยครับคือความห่วงใยในตัวลูกรักลูกนะฮะใส่ใจยอมอดทนอดกลั้นยอมเสียสละให้กับลูกได้แม้ตัวเองจะแลกด้วยชีวิตตัวเองก็ยอมเนี่ยนี่คือ ความดีของพระนางมัทรีเป็นหญิงแกร่งนะฮะ ต่อไป พูดถึงต่อพระเวสสันดรบ้างครับไหมก็เป็นสาวว่าจงรักภักดีต่อสามียินดีที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับแม้ว่าพระเวสสันดรถูกเนรเทศก็ยังตามไปปฏิบัติรับใช้ท่านอยู่เสมอเลยนะครับ ต่อไปข้อที่ควรรู้กรุงมัทราชเป็นเมืองของพระนางมัทรี กรุงศรีพีเป็นเมืองของท้าวสัญชัยนะฮะสัญชัยคือใครคือพ่อพระเวสสันดรแหละฮะ พ่อพระเวสสันดรนะครับ คำต่อไปที่อยากให้รู้จักคือคำนี้ชกามาพระจรชกาแปลว่าอะไร6เหมือนเดิมเลยสวรรค์กี่ชั้น6ชั้นไม่มีสวรรค์ชั้น7นะฮะสวรรค์ชั้น7อยู่เยาวราชนะครับ เรามารู้จักแต่ละชั้นจำได้จะยิ่งดีนะครับการชั้นแรกชื่อจาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีและก็ปรนิมมิตวสวัตีนะฮะขออนุญาตพูดครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวลืม มัน <laughs> จะพูดไม่ได้แล้วต่อไปคำต่อไปสัตตสดกมหาทาน สัตตสดก สตะ7นะฮะเขาเรียกว่าคือไงคือทาน7อย่างอย่างละ100มีอะไรบ้างล่ะมีช้างมีม้านะครับมีนางกษัตริย์มีทาสหญิงทาสชายมีรถมีโคนมเห็นไหมอันนี้ลองไปค้นหาไปดูกันเองนะไปศึกษากันเองนะฮะ ต่อไปหิมเวทวนาสันเป็นป่าพยายามไปหาคำไวยพจน์เพิ่มเติมนะที่เกี่ยวกับป่าพวกพนาวนาอะไรเงี้ยลองไปเสิร์ชหาดูนะฮะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ท้าวสกะคือ พระอินทร์นะครับลองไปหาดู ต่อไปนะฮะคำนี้อยากให้รู้จักเลยคือนี่พญาภารมฤคราช พญาภารมฤคราชคืออะไรคือเป็นเทวดา3องค์ที่แปลงกาย มาขวางทางพระนางมัทรีอะไรฮะ ขวางนางพระนางมัทรีให้ไม่สามารถกลับอาสมของพระเวสสันดรได้นะครับซึ่ง สัตว์ทั้ง3ตัวนี้มีอะไรบ้างมีเสือโคร่งนะครับมีราชสีห์และก็มีเสือเหลืองนะครับต่อไป ทิศทั้ง8นะครับที่อยากให้จำเลยจำทิศทั้ง8มีอะไรบ้างทิศเหนืออุดรอีสานบุรพาอาคเนย์ทักษิณหรดีประจิมพายัพเนี่ยไปจำมาให้ได้นะครับคิดว่าน่าจะมันมีบทสวดใช่ไหมก็ ลองไปจำกันมานะฮะถ้าใครมีความพยายามเนาะก็จำกันมา ต่อไป Puri อยากให้รู้จักนี่ครับสิ่งนี้เลยรถในวรรณคดี รู้สึกว่า Puri เคยสอนไปแล้วนะใน หนังสือเล่มที่แล้วในคลิปที่แล้วอะฮะเรื่องแรกเลยคือโวหารภาพพจน์ อุปมาบ้างฮะ เรื่องแรกเลยอุปมา อุปมาคือการเปรียบเทียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะฮะ ที่ใช้คำว่าอะไร ดุจเหมือนราวดั่งนะฮะ ดุจเหมือนราวดั่ง อุปลักษณ์ อาจจะเห็นบ่อยในเรื่องนี้ เห็นอุปลักษณ์มาก เป็นเท่าคือ ถ้ามีคำว่าเป็นเท่าคือเป็นอุปลักษณ์ ถ้าเป็นดุจเหมือนราวดั่งเป็นอุปมา ต่อไปสัญลักษณ์ สัญลักษณ์คืออะไรสิ่งเปรียบเทียบ ไม่บอกโดยตรง เช่นอะไร พูดถึงกุหลาบก็หมายถึงความรัก ดอกไม้ก็แสดงถึงกับผู้หญิงเห็นไหม ต่อไปนะฮะ บุคคลวัตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร บุคลาธิสถาน บุคลาธิฐานเนี่ย มีอะไรบ้างก็คือการเลียนแบบคน ฟ้าร้องไห้เป็นสายฝน ฟ้าเนี่ยสามารถร้องไห้ได้ไหมฮะ ไม่ได้ นี่คือไง การเลียนแบบคนชัดๆเลย เขาเรียกอะไร บุคคลวัต ทะเลเหจูบหิน ถามหน่อยว่ามันทำได้ไหมจูบเนี่ย ทะเลมาจูบหินอะไรได้ไหม ไม่ได้ คำว่าจูบเนี่ยคือการเลียนแบบคน คือการเลียนแบบคนชัดๆเลย ต่อไปอติพจน์กล่าวเกินจริง อติพจน์กล่าวเกินจริง คืออะไร คิดถึงใจจะขาด คิดถึงใจจะขาด ร้อนตับแตก เห็นไหม โอ้ มันใจจะขาด มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ขาด ตับมันจะแตกก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นการกล่าวเกินจริง เพื่อให้คำมันสละสลวยยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป สัทพจน์ สัทพจน์คืออะไร คือการเลียงเสียงธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยง จิบจิบเป็นเสียงนกร้อง อะไรเงี้ย มันเป็นเสียงจิบจิบ ริ่งเรริ่งรีเรไร อะไรเงี้ย แบบมันจะมีคำแบบเป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะฮะ ก็เขาเรียกว่าสัทพจน์ ต่อไปนามนัยคืออะไร คือเอกลักษณ์นะฮะ เป็นเอาลักษณะเด่น เรียกเอาลักษณะเด่นของมันจากสัญลักษณ์เนี่ย เอามาคล้ายๆสัญลักษณ์เลย เช่นอะไร ฉัตรเนี่ยหมายถึงกษัตริย์ เมืองโอ่งนี่หมายถึงราชบุรีอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปศึกษาดู ต่อไป รสในวรรณคดี นอกจากเราจะรู้โวหารภาพพจน์แล้วอะ เราต้องรู้จักรสในวรรณคดีด้วย รสในวรรณคดีก็จะมีอะไร สาวรจนี นารีปราโมท พิโรธวาทัง สารปังพิสัย นะฮะ สารปังคพิสัยนะครับ ซึ่ง คิดว่าเรื่องสารปังคพิสัยน่าจะออกเยอะนะ เพราะว่าหลายๆบทอะพูดถึงเกี่ยวกับความโศกเศร้าอะไรเนี่ยอาจจะมีบ้างหรืออาจจะมีช่วงที่พระเวสสันดรโกรธอย่างเงี้ยพิโรธวาทังก็อาจจะมีใช้เนี่ยลองไปอ่านดูนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ต่อไปความหมายของประโยคนี่เข้าสู่เรื่องหลักภาษาแล้วเนาะเรื่องอื่นอันไหนที่ไม่ได้บอกไปก็พยายามไปค้นคว้าไขว่คว้ากันเอาเองนะครับ ต่อไปคือความหมายของประโยค ความหมายของประโยคนะฮะคือคำหรือกลุ่มคำที่มีความสัมพันธ์ทางไวยากรณ์มีใจความสมบูรณ์นะครับ ซึ่งปกติประโยคต้องประกอบไปด้วย2ส่วนสำคัญ คือภาคประธานกับภาคแสดง ภาคประธานก็เป็นอาจจะมีคำนามมีวลีนะฮะ ภาคแสดงก็มีกริยามีวลีนะฮะ มาดูกันประโยคง่ายๆเลย เพื่อนร้องไห้ ประธานเพื่อน กริยาร้องไห้ก็เป็นประโยคแล้ว หมาสีเทาเล่นในสวน หมาเป็นประธาน สีเทาเป็นการขยายประธาน ถูกไหม กริยามีอะไรก็เล่นไง เล่นในสวนก็เป็นการขยายกริยาว่าเล่นที่ไหน เล่นในสวน อันนี้น่าจะง่ายเนาะ โอเค ต่อไป อันนี้ครูดีคิดว่าไปอ่านกันเองได้นะ มันน่าจะไม่ยากนะครับ ต่อไปชนิดของประโยค ชนิดของประโยคนะ เราสามารถแบ่งตามโครงสร้างประโยคได้ตั้ง3ชนิดเลยนะ คือแบบสามัญ ประโยคซ้อน และก็ประโยครวม เอาใหม่นะ สามัญ ซ้อน รวม นะครับ เช่น ประโยคสามัญก็จะมีประธานกริยากรรมครบเลย เห็นปะเห็นไหม น้องนอนบนโซฟา อันนี้เป็นสามัญที่มีกริยาเดียว น้องกับประธาน นอน กริยา กรรม บนโซฟา มีขยายด้วย เห็นไหม นอนที่ไหนนอนบนโซฟา นะครับ ต่อไป แม่กำลังรดน้ำต้นไม้ อะไรเงี้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเงี้ยเรียกประโยคสามัญ ประโยคทั่วไปเบสิกธรรมดาฮะ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก แต่ถ้าประโยคสามัญ มีหลายกริยาหลายคำก็ได้ มีทั้งเพื่อนนั่งหลับ เห็นไหม มีกริยาหลายตัวเนี่ย เธอขับ รถข้ามสะพาน ขับข้ามเป็นกริยาทั้ง เป็น verb เป็น verb ทั้งคู่เลย เห็นไหม ลองไปศึกษาค้นหากันเองเนาะ ต่อไป ประโยคมีใจความหลักนะฮะ เป็นใจความ อันนี้คือประโยคซ้อน ทำไม เป็นประโยคหลักประโยคนึง แล้วก็มีประโยคอนุประโยคอีกประโยคนึง ประโยคหลักหนึ่งประโยค อนุประโยคหนึ่งประโยคนะครับ ซึ่ง คำเชื่อมอ่ะ เราจะเจอกันได้บ่อยเลยครับว่าที่ ซึ่ง อัน ว่า เมื่อ เพื่อ <coughs> พวกเนี้ย เราจะเห็นกันได้บ่อยๆ พวกเนี้ยอาจจะเป็นประโยคซ้อนนะฮะ เช่น <coughs> ดินสอที่วางบนโต๊ะ ที่เห็นไหม ซื้อมาจากเกาหลี ที่พวกเนี้ย หรือว่า ผมชอบมองนกนางนวลที่บินโฉบไปมา พวกเนี้ย <coughs> ขออภัยนะฮะ <coughs> เรายังไม่ค่อยสบาย สำลักเลย เราเห็นภูเขาซึ่งมีซึ่งเป็นซ้อน อันเป็นซ้อนเห็นไหม พวกนี้เราต้องดู keyword นะ เพื่ออย่างเงี้ย เพราะอย่างเงี้ย ประโยครวม ประโยครวม <coughs> เป็นประโยค สองประโยคที่เอามารวมกัน อาจจะมีคำว่าและแต่หรือขึ้นมาเห็นไหมนิสาออกแบบและตัดเย็บด้วย ให้แบ่งกับนิสาออกแบบ แบ่งเป็นประโยคหนึ่งประโยคก็นิสาออกแบบออกแบบ แล้วก็อะไร นิสาตัดเย็บชุดแต่งงานเอง มันสามารถแบ่งได้เป็น2ประโยค มีคำว่าและมาเชื่อม ใช่ไหม แล้วก็แม้แต่เงี้ยก็เป็นประโยครวมไม่เช่นนั้นอะไรเงี้ย ก็เป็นประโยครวมเหมือนกันนะครับประโยครวมประโยครวมกับประโยคซ้อนมีคำว่าและและยังมีคำว่าที่อีกเนี่ยอันนี้อาจจะ up level หน่อยนะครับก็ลองไปศึกษากันดูประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีการทำข้อสอบครับสวัสดีครับ